แฟนๆเฮสนั่นพระเอกหนุ่มสุดฮอตเซ็นสัญญากับ GMMTV ห้า ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างเพิร์ธ ธนพนธ์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีบทบาทเป็นนักแสดงซีรีส์วายจนมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ มีแฟนคลับหลงรักและติดตามทั่วเอเชีย ซึ่งล่าสุดหนุ่มเพิร์ธก็มีเรื่องราวน่ายินดีทำเอาแฟนคลับเฮสนั่นเมื่อทราบว่าเจ้าตัวได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าสังกัดย่านอโศก GMMTV เป็นเวลานานถึง ห้า ปี โดยหนุ่มเพิร์ธเปิดใจว่าตอนนี้ก็มีคุยกับทางค่ายหลายอย่างว่าจะไปในทิศทางไหน ส่วนตัวโอเคทุกแนวเลย ยินดีหากกลับไปเล่นซีรีส์วาย เพราะตนไม่เกี่ยงกับบทบาท